สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคนโสดชาวธาตุลมนะคะ ในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมปี 2567 ค่ะ ได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุลมหมดเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ขอเช็คพลังงาน คนโสดชาวธาตุลมค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงนี้คุณโดดเด่นมากนะคะ คุณดูดี คุณมีเสน่ห์ด้วยตัวคุณเอง หมายถึงว่าคุณอาจจะไม่ต้องทำอะไร แต่ว่าคุณดูดีมีเสน่ห์นะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ดูเหมือนคุณจะ มีความ สุขความสบายใจ ความสงบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ช่วงนี้น่าจะชอบไป ที่สถานที่ที่แบบมี ธรรมชาตินะคะ ชอบจัดบ้านแต่งสวนนะคะ ในช่วงนี้หรือว่าอาจจะชอบแบบอยู่ที่เงียบๆ อากาศดีๆ อะไรแบบนี้นะ ธาตุลมเป็นยังไง หรือเป็นไพ่ของการเยียวยาความรู้สึกก็ได้นะคะ ถ้าบางคนนะคะ เพิ่งเสียใจจากความรู้สึกมาเนี่ย คุณแบบ เจ็ดดาบเนี่ย คุณไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะ The Empress แต่ก็เป็นพลังงานที่คุณกลับมารักตัวเองนะคะ เยียวยาความรู้สึกของตัวเองมากๆเช่นกัน ในช่วงนี้คุณเข้มแข็งค่ะ พลังงานของ Emperor นะคะ เข้มแข็งมากๆ แล้วก็ โอ้ Devil ขึ้นมาด้วย ตัวคุณเนี่ย น่าจะยัง เป็นพันธนาการให้กับใครบางคนอยู่ หรือว่าคุณเนี่ยแหละนะคะ ที่แบบรู้สึกติดอยู่ใต้พันธนาการของใครบางคนนะคะ เป็นชาวราศีเมษได้ เป็นชาววันศุกร์ เป็นชาววันเสาร์นะคะ เป็น ราศีมังกร กุมได้นะคะ คุณหรือเขานะคะ ที่ยังติดอยู่ในพันธนาการของกันและกันเนาะ เจ็ดดาบเนี่ย บางทีคุณก็ซ่อนอารมณ์ความรู้สึกของคุณเอาไว้นะ ที่ที่คุณมีที่คุณรู้สึกอะค่ะ คุณไม่ได้เปิดเผยเนาะ คุณน่าจะยังมีคนในใจแหละนะ ขึ้นไพ่ The Empress ขนาดนี้นะ มาดูซิว่าความรักของคุณใน ช่วงนี้เป็นยังไง ขึ้นไพ่หนึ่งไม้ค่ะ Judgment อู้ พลังงานของการเปิดใจ พลังงานของการให้โอกาสนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมด้วยกันก็ได้นะเมถุนตุลกุมชาว ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ คนที่เคยผูกพันค่ะ คนที่เคยผูกพันกันเนี่ย คุณและเขาจะได้พูดคุยกันนะในช่วงนี้ขอดูพลังงานไพ่ หนึ่งไม้นะคะ นกมองว่าต่อให้มีคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะชาวธาตุลมคุณอาจจะยังไม่ได้สนใจใครคุณอาจจะคุยแหละนะแต่ไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้คิดที่จะ พัฒนาอะไรในช่วงนี้นะคะในพลังงานของคนใหม่ๆนะแต่ว่า พลังงานของคนเก่าเนี่ย ขึ้นมาเยอะมากนะคะคนที่แบบว่ายังติดอยู่ในพันธนาการของกันและกันเนาะ มีแต่ไพ่คู่ขึ้นมานะคะไพ่คู่ในที่นี้หมายถึงว่าคุณยังเชื่อมโยงถึงกันนะคะความรู้สึกระหว่างคุณและเขานะ คิงเหรียญกับควีนเหรียญขึ้นมานะคะคุณทั้งคู่ยังรู้สึกถึงกันนะในบางท่านบางคนน่ะคนคนนี้อาจจะมีพันธะภาระอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีก็คือคุณทั้งคู่เนี่ยยังมีความรู้สึกถึงกันนะคะทั้งไพ่ Emperor แล้วก็ The Empress ด้วยนะไพ่คู่ขึ้นมาเยอะนะคะทุกคน ธาตุลม ถ้าคุณมีคนในใจแน่นอนนะว่าคนคนนี้จะติดต่อคุณมาคุณทั้งคู่จะมีโอกาสได้พูดได้คุยกันนะคะพลังงานไพ่ใบนี้โดดเด่นขึ้นมาก็คือการปรับความเข้าใจนะคะการเยียวยาความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้ แล้วก็เป็นไพ่ของความหวังนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับธาตุลมนะคะ สามเหรียญ Hermit เจ็ดไม้ The World เก้าถ้วย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณ ละเอียดมาก และอยากจะพยายามทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนคนนี้เป็นต่างชาติได้เป็นคนไกลเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษาได้เป็นชาวราศีกันเป็นชาววันเสาร์ได้คนที่ดูดีมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เขาส่องคุณเขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากๆเลยแล้วก็คิดถึงการที่อยากจะพูดคุยกับคุณติดต่อคุณมานะคะนกมองว่า คนโสด จะมีคนเข้าหาคุณ คนที่ เคยรู้สึกต่อกันอะนะเคยรักกันจะเป็นสถานะที่ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ตามนะคะคนโสดนะจะมีคน ติดต่อคุณมาเข้าหาคุณเร็วๆนี้นะคะขึ้นไพ่ Knight of Swords เนี่ยเป็นพลังงานของการที่แบบ ไม่ช้าค่ะนะแล้วก็ ธาตุลมอ่ะบางทีคุณก็เข้มแข็งแล้วนะในบางท่านบางคนตัดแล้วนะคะ ตัดแล้วแต่ว่าถามว่านึกถึงอยู่ไหมก็ยังอยู่ในใจแหละไม่ได้ลืมสนิทขนาดนั้นนะคะ แต่คุณแบบเข้มแข็งมากๆในช่วงนี้นะคะนกมองว่าเขาอยากง้อคุณ ต้องใช้คำว่าเขาอยากง้อคุณนะคะไพ่สี่ถ้วยนะแล้วก็ไพ่ เดี๋ยวแม่เอาให้นะคะเงียบ <laughs> เงียบแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ทำคลิปแป๊บนึงก็คือ สี่ถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานของการที่เขาอยากง้อคุณนะคะนกว่าเขาอยากง้อคุณคนคนนี้เป็นคนทางไกลได้ค่ะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจเป็นม่ายนะคะเป็นหมอเป็นแพทย์ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้ นกว่าเขารอการติดต่อสื่อสารจากคุณนะคะหรือไม่งั้นก็คือเนี่ยคือมีการคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่อนข้างเยอะ เยอะมาก การชั่งใจนะคะการตัดสินใจแล้วก็การอยากกลับมานะคะ ไพ่10ดาบ เขาไม่มั่นใจอะว่ากลับมาแล้วคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมนกมองว่าตัวคุณเองก็นิ่งเฉยกับเขาแบบ นิ่งมากๆอะนะแล้วตัวคุณเหมือนอยู่ได้ด้วยตัวเองอะ เหมือนไม่ได้ทุกข์ได้ร้อนอะไรเกี่ยวกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเลยเป็น2เหรียญนะคะก็เลยแบบว่า ไม่แน่ใจนะคะนกว่าเขาคิดถึงคุณ6ถ้วยนะคะรักต่างวัยนะคะพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมาย บัญชีนะคะ การตัดสินเนาะเป็น ทนายความก็ได้ผู้พิพากษาอะไรอย่างเงี้ยราชการได้นะคะ เขาคิดถึงคุณอยากกลับมาเคลียร์ใจ ยังรักคุณอยู่แล้วก็ อยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะนี่คือความรู้สึกของเขาคือคิดถึงอะนกมองว่าเขายังอยากที่จะ เดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาจะทำยังไงนะคะ action ของเขานะคะ action ของเขาเป็นอย่างไรนะคะ action ของเขา คิดถึงแล้วแหละนะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่มีความไม่ยอม ฟอร์มเยอะนะคะนิ่งเก่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะยอมคุณนะคะพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คือจะยอมละนะคะจะอ่อนข้อให้กับคุณคิดถึงคุณอะอยากมาอ้อนอยากที่จะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ไพ่ชัดเจนมากๆเลยว่า action ของเขาคือเขาจะเข้าหาคุณติดต่อคุณมานะคะอยากปรับความเข้าใจนะคะ ชาววันเสาร์ขึ้นมาเนาะ เขาอยากเคลียร์ใจค่ะ เขาจะพยายามที่จะเข้าหาคุณแล้วแหละนะคะเพราะว่าในเวลานี้นกมองว่าธาตุลมเองก็อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณและเขามีความแตกต่างกันนะคะต่างกันในเรื่องของวัยในเรื่องของเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมก็ได้ ไปไหนจากคุณไม่ได้ค่ะ จะกลับมาทำดีกับคุณ action ของเขากำลังจะ เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะเขาจะเข้าหาคุณนะ ขอดูไพ่สรุปนะคะแนวโน้ม Queen of Swords 6ถ้วย Hierophant โอ้มีการให้อภัยกันจริงๆนะคะ การเริ่มต้นใหม่การหวนคืนของคนเก่าๆคนที่ยังรักยังผูกพันกันเนาะขอขยายไพ่ Queen of Swords ค่ะ นกว่าคุณให้โอกาสเขานะแต่ว่าคุณจะไม่ทำอะไรมากนะ ตัวคุณเองถามว่ายังรักไหมยังรักแล้วก็อาจจะยังแอบรออยู่เหมือนกันนะแต่แบบ คุณนิ่งมากคุณไม่แสดงออกใดๆเลยนะคะคนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณเนาะ คุณจะให้เขาเป็นคน action ค่ะคุณจะให้เขา เป็นฝ่ายพิสูจน์ตัวเองนะคะว่ากลับมาครั้งนี้ต้องการอะไร แล้ว กลับมาในรูปแบบไหนนะคะ นกว่ามีการได้ง้อกันแล้วก็คืนดีกันแน่นอนเลยอะ ไพ่5ไม้คืออะไรคะ10ไม้โอเค คือนกมองว่าเขาอะไม่ได้สับสนอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะในความคิดความรู้สึกของเขาก่อนหน้านี้อาจจะมีความไม่แน่ใจหรือว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึก สับสนไปหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องของคุณแต่ตอนนี้คือแบบชัดเจนเนาะ ชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้นะคะเขาคิดเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ บางคนมีในลักษณะของความไม่ชัดเจนมีตัวเลือกมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการให้โอกาสให้อภัยกันแน่นอนนะคะคนคนนี้เป็นธาตุดินได้นะพฤษภกันมังกร นกว่าเขาคิดอยู่นานจริงๆนะคะมีแต่ไพ่ของการใช้เหตุใช้ผลกับคนคนนี้เลยนะเยอะมากที่เขาแบบคิดเยอะใช้เหตุใช้ผลในเรื่องของความรักจนเขาได้คำตอบค่ะว่าเขาไม่สามารถที่จะสูญเสียคุณได้นะคะธาตุลมแล้วก็คุณมีค่าเหลือเกิน เขามั่นใจว่าคุณคือคนสำคัญแหละเขาถึงกลับมานะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่อยากแนะนำ อะไรนะคะให้กับ คุณนะคะ ขอดูไพ่แนะนำนิดนึงเนาะ บางคลิปก็มี <laughs> คำแนะนำบางทีก็ไม่มีนะคะต้องขออภัยเนาะ คือจริงๆคุณเป็นคนที่เขาใฝ่ฝันนะ แต่เขาไม่กล้าหรือเขาปิดบังความรู้สึกของตัวเองนกมองว่าเขาจะกล้ามากขึ้น เขาจะแสดงออกมากขึ้น เขาจะไม่เก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกใดๆอีกแล้วนะคะ ไพ่แนะนำคุณก็คือคุณมีเกณฑ์ได้กลับมาเป็นความรักที่ เติบโตแล้วก็มั่นคงได้นะคะ ถ้าคุณยังอยากจะไปต่อกับเขานะคะธาตุลม แต่ถ้ายัง อยู่ที่คุณน่ะ ถ้าไปต่อมันไปต่อได้ดีอะไรประมาณนี้ นะ การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ เพราะว่าเขาก็สามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีได้ เป็นความรักที่อบอุ่นให้กับคุณได้เช่นกันเนาะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ